ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่279 แม้เหออี้อี้จะกล่าวไปว่านางไม่สนใจกับการเป็นอันดับ3แต่นางก็อดสงสัยไม่ได้ในแผ่นดินตะวันตกนางเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะอาจารย์พยุหะอันดับหนึ่งด้านวิชาพยุหะแต่ทว่านางไม่ได้ยืนการว่าตัวเองคืออันดับหนึ่งในทั่วโลกล่า ถึงอย่างไรก็เป็นอันดับหนึ่งมาหลายปี นางก็ยังคงมีด้านที่ไม่อยากยอมแพ้ใคร ในฐานะเจ้าหน้าที่มารฟ้าชินมู่มีประสบการณ์และรอบรู้มากกว่า นางจึงต้องการที่จะเรียนรู้ว่าใครคืออันดับหนึ่งและใครคืออันดับสองในสายตาเขา พี่สาวอีอีอาจจะยังไม่ทราบแต่ว่าข้ามาจากตระกูลอันดับหนึ่งด้านวิชาพยุหะแห่งแดนโบราณวินาศ สีหน้าชินมู่สัตย์ซื่อและจริงใจ อันดับหนึ่งของโลกล่าในวิชาพยุหะไม่ใช่ใครอื่น นอกเสียจากท่านปู่บอดของข้า เหออี้อี้มองเขาด้วยสายตาดำเขม็ง เขามาจากตระกูลอันดับหนึ่งด้านวิชาพยุหะแห่งแดนโบราณงั้นหรือ และอันดับหนึ่งด้านวิชาพยุหะเป็นชายตาบอด ไม่ทราบว่าเจ้าลัทธิฉินมีความเข้าใจผิดอะไรเกี่ยวกับวิชาพยุหะหรือไม่ วิชาพยุหะดำเนินไปตามมรรคาการคำนวณและที่เรียบง่ายสุดคือราชวังหกโถงขานขุนเจิ้น จงซุนเฉียนตุ้ยเกิน และหรี อันแทนตัวเลข9ตัวที่ไม่ซ้ำกันผลรวมทั้งหมดของมันคือ 45 ที่ยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นผัง8ทิศเปลี่ยนจากเลขฐาน8เป็นฐาน64อันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงไม่รู้จบ ที่เหนือไปกว่านั้นก็จะเป็น5ธาตุและ5ธาตุ8ทิศก็จะมีระบบฐาน4ฐาน8และฐาน64ผังไทจีและผังอูจี้ยิ่งยากไปกว่านั้น มีสภาวะสถานการณ์อะไรขีดจำกัดแต่ไม่ว่าการคำนวณจะแพรวพราวพิสดารแค่ไหน ก็ยังคงมีจุดอ่อนอยู่ดี คนตาบอดจะมีความสำเร็จเชิงการคำนวณที่สูงส่งได้อย่างไรพี่สาวมองเข้ามาในตาข้าสิ ชินมู่เอ่ยขึ้นเหออี้อี้ไม่เข้าใจความหมายของเขาแต่เพ่งพินิจดูแก้วตาเขาอย่างระวังเมื่อนางทำแบบนั้นจิตของนางก็สะท้านหวั่นไหว นางเห็นรอยประทับพยุหะค่อยๆก่อตัวขึ้นในดวงตาเด็กหนุ่มแปรเปลี่ยนเป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่งการเปลี่ยนแปลงคณิตศาสตร์ภายในทำให้นางรุ่มหลงแต่ไม่ทันนางจะตึกตองเข้าใจสวรรค์ชั้นที่สองก็ก่อตัวขึ้น และการเปลี่ยนคณิตศาสตร์ของนาง ก็ยิ่งลึกล้ำซับซ้อน ถัดไปก็เป็นสวรรค์ชั้นที่3ชั้นที่4จนกระทั่งมาถึงสวรรค์ชั้นที่5วิชาพยุหะในดวงตาฉินมู่จึงหยุดลง เพียงแค่สวรรค์ชั้นแรกของวงแหวนชั้นที่1ก็อัดแน่นไปด้วยความสำเร็จเชิงการคำนวณที่ลึกล้ำสมบูรณ์แบบ พลังวัดฉินมู่ตอนนี้เพียงพอที่เขาจะขับเคลื่อนสวงสวรรค์ชั้นที่5ในวิชาปลุกเนตรสวรรค์9แต่การเปลี่ยนแปลงในดวงตาเขายังไม่จบแค่นั้น ดวงอาทิตย์และดวงดาวก็ก่อขึ้นมาในเนตรหมู่ดาวก่อตัวเป็นทางช้างเผือกเคลื่อนคล้อยโคจรไปรอบๆดวงอาทิตย์ที่อยู่ด้านหลังในทางโถงใหญ่ผู้นำตระกูลกว่า100คนหันมองหน้ากันไปมาด้วยความหนักอึ้งเหออี้อี้ตอนนี้แทบจะเอาหน้าไปทับกับฉินมู่ ทั้งสองคนยืนจ้องตาราวกับเป็นคู่รักที่ไม่อาจละสายตาจากกันได้ แอะแฮ่หญิงเฒ่าผมขาวผู้หนึ่งก็ไอขึ้นมา เพื่อบอกเตือนเจ้าเมืองให้ตระหนักถึงสถานการณ์ เหออี้อี้ก็ตื่นจากภวังค์ในตอนนั้นใบหน้านางก็แดงนางรีบก้าวถอยไป ท่านปู่บอดผู้นี้นับได้ว่าเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งในโลกล่าด้านวิชาพยุหะจริงๆ ข้านั้นละอายกับความอ่อนหัดของตัวเอง ฉินมู่เองก็หน้าแดงการเข้ามาชิดใกล้ของเหออี้อี้ ทำให้เขาหัวใจเต้นแรงในอดีตนั้นเมื่อข้าได้เรียนวิชาปลุกเนตรจากท่านปู่บอดข้าไม่ได้มุ่งแสวงหาความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของพยุหะ เนตรเทวะของท่านปู่บอดสามารถมองทะลุทุกมายาห่วงมิติ พยุหะและการเปลี่ยนแปลงในวิชาฝึกปรือจนกระทั่งหลังจากที่ข้าได้เรียนการคำนวณของสำนักเต๋าข้าถึงเพิ่งเข้าใจการเปลี่ยนแปลงเชิงคณิตศาสตร์ข้างในนั้นสำนักเต๋าใช้การคำนวณเพื่อทำความเข้าใจสรรพสิ่งในโลกล่าและเข้าใจว่าจักรวาลดำเนินไปอย่างไร เหตุผลที่เนตรเทวะของท่านปู่บอดสามารถมองทะลุทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะว่า วิชาการคำนวณคือสัจจะสากลของจักรวรรดิ ดังนั้นข้าจึงมาเข้าใจได้ว่าท่านปู่บอดเป็นอันดับหนึ่งด้านวิชาพยุหะเหออี้อี้ก็ข่มระงับความคิดอื่นและกล่าวอย่างมั่นเหมาะ หากว่าเขาหมายจะทลายฝ่าพยุหะในเมืองต้นไผ่ของข้าคงทำได้อย่างง่ายดายเขาสมกับชื่อเสียงเกียรติคุณอันดับหนึ่งอย่างนั้นใครล่ะคือยอดฝีมืออันดับสองในโลกล่าฉินมู่ก็ยิ้มให้นางอย่างเขินๆเหออี้มองเขาด้วยดวงตาที่ดำเจ้าหรือยอดฝีมือพยุหะอันดับสองฉินมู่ก็หน้าแดงตอนแรกข้าก็ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าอันดับสองแต่หลังจากเห็นวิชาพยุหะของพี่สาวอี้อี้แล้วข้าคิดว่าข้าพอจะเป็นอันดับสองได้ หัวใจเหออี้อี้ก็เดือดพล่านแต่นางก็กัดฟัน ข้าไม่กล้าต่อสู้แย่งชิงอันดับหนึ่งแต่ข้าไม่นิยมชอบยอมรับอันดับสาม เจ้าลัทธิฉินประกาศว่าเขาคืออันดับสาม ในวิชาพิษและเอาชนะมู่หญิงเสียทำให้หญิงผู้นั้นถึงกับออกปากยอมรับด้วยตัวเองว่าเป็นเพียงอันดับสี่ในโลกล่ามาตอนนี้ท่านอ้างว่าวิชาพยุหะท่านเป็นอันดับสองเช่นกันนี่ไม่แปลกไปหน่อยหรือพวกเรามาประลองกันดีกว่า ประลองกันอย่างไรชินมู่ถาม เหออี้อี้ ก็พึมพำบางอย่างกับตัวเองก่อนจะยิ้ม ก็คงเกี่ยวกับเมืองต้นไผ่แห่งนี้ท่านจะอยู่ข้างนอกส่วนข้าจะอยู่ข้างใน ยืนอยู่ที่นี่โดยไม่ขยับเขยื้อน หากท่านสามารถเข้ามาในเมืองและหาตัวข้าพบข้าจะยอมรับว่าฝีมือด้อยกว่าและยินยอมอยู่ในอันดับสามไม่เพียงเท่านั้นนับแต่วันนี้เป็นต้นไปตระกูลเหอและผู้คนของพวกเราจะรับท่านเป็นผู้นำทางเพียงคนเดียว หากว่าท่านหมายจะสนับสนุนไหนคุย ให้ชิงตำแหน่งเจ้าตำหนักสวรรค์กลับมาตระกูลเหอของข้าจะสนับสนุนท่านอย่างสุดตัว ฉินมู่ก็หัวเราะจากนั้นหันกายเดินออกไปจากเมือง ในโถงวังยอดฝีมือ100 คนแห่งเมืองต้นไผ่หันไปมองหน้ากันด้วยความหนักใจ หญิงชราผู้หนึ่งอ้าปาก และเหออี้อี้ก็โบกมือไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอย่างอื่นข้าจะอาศัยโอกาสนี้สังเกตการความสำเร็จเชิงพยุหะของแคว้นเหยียนคัง หากก็พยุหะของข้าพังทลายเมืองต้นไผ่จะร่มสลายอยู่ดีแคว้นเหยียนคังจะบุกเข้ามาภายหลัง ทำไมเราไม่ยอมสวามิภักดิ์ไปล่วงหน้าล่ะหากว่าเจ้าลัทธิฉินไม่สามารถทลายฝ่าวิชาพยุหะข้าได้พวกเราก็ยังสามารถต่อสู้ เพื่อวันทำศึกมาถึง ถอยไปเถิดเจ้าลัทธิฉินและข้าจะประลองกันเพื่อตัดสินชะตาของเมืองต้นไผ่และอาจจะเป็นชะตาของแผ่นดินตะวันตกด้วย ทุกคนจึงได้แต่ถอยออกไปจากเมืองต้นไผ่ ประตูเมืองก็เปิดอ้ากว้าง ฉินมู่ให้กิเรนมังกรนำเสียงเชื่อออกไปจากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในเมืองและมันก็แปรเปลี่ยนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดจมหายลงไปในดิน ไม่เหลือร่องรอยแม้แต่นิด ก้อนหินจำนวนมากลอยขึ้นไปบนอากาศวิวัฒน์เป็นกระบวนพายุหะรูปลักษณ์ของเมืองต้นไผ่แปรเปลี่ยนไปมาราวกับพลิกหลังมือภายในสายตาผู้อื่นการเห็นก้อนหินลอยขึ้นไปสลับตำแหน่งบนอากาศนั้นเป็นเพียงเรื่องแปลกประหลาด คนส่วนมากแล้วจะพบว่าไม่อาจเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของพายุหะได้จากการชมดู ก้อนหินที่เคลื่อนไหวไปมาแต่ฉินมู่เข้าใจมันในสายตาเขาพวกมันทั้งน่าตื่นตาและหลากหลายดี ทุกการเคลื่อนไหวของหินลูกบาศก์ทำให้เขารู้สึกประทับใจ แต่ละอักษรเชื่อมต่อกันและโครงสร้างใหญ่ก็ร้อยลัดประสานกัน เผยเห็นภาพที่น่ารื่นรมย์ตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นม่านคุ้มกันหรือพยุหะสังหารพวกมันล้วนแต่เป็นตรรกะเหตุผลคณิตศาสตร์ วงจรพยุหะปรากฏขึ้นในแก้วตาฉินมู่เขาก้าวเข้าไปข้างหน้าบางครั้งเขาก็หยุดเพื่อยกพู่กันขึ้นมา เปลี่ยนวงจรพยุหะ และในบางครั้งเขาก็ก้าวไปข้างหน้าหรือไม่ก็เซถอยหลังไป3ก้าวเหมือนกับคนเมา และก็ยังมีตอนที่เหมือนเท้าของเขา ติดสปริงทำให้เขาสามารถกระโดดไปมาท่ามกลางก้อนหินที่เคลื่อนไหว เขาดูเหมือนกับกำลังเหินบินอย่างสง่างามผ่านม่านคุ้มกันจำนวนมาก และบางครั้งเขาก็ดูเหมือนกับบุกตะลุยเข้าไปด้วยกำลังเถื่อนที่ม่านคุ้มกันอีกพวก มันดูเหมือนว่าเขาเสี่ยงชีวิตพุ่งเอาหัวโขกม่านคุ้มกัน แต่เสี้ยววินาทีที่หัวเขาชนกำแพงหินก็จะเปิดแยกออกและปล่อยเขาผ่านไปขณะที่เขาเดินเล่นมาอย่างไม่รีบร้อนไขโจทย์ปัญหาเชิงคณิตศาสตร์เขาเข้ามาใกล้ใจกลางของเมืองต้นไผ่เข้าไปทุกที ทุกอย่างในนั้นแปรเปลี่ยนไปหมดแม้กระทั่งโถงวังใหญ่ก็แยกออกจากกันและหายสาบสูญสิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือตำแหน่งของเหออี้อี้ นางยืนอย่างเงียบเชียบที่เสาหินไม่ขยับเขยื้อน นางกำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงมากมายในเมืองต้นไผ่และปรับเปลี่ยนพยุหะทุกชนิดเพื่อยับยั้งฉินมู่ทว่าสถานการณ์รอบนี้แตกต่างจากก่อนหน้าในตอนนั้นฉินมู่ถูกซุ่มโจมตีและถูกกักเอาไว้ในเมือง จึงไม่นับว่าเป็นสถานการณ์ยุติธรรม บัดนี้เขาได้บุกฝ่าพยุหะด้วยจังหวะของเขาเอง มันทดสอบความสำเร็จเชิงวิชาพยุหะว่าใครเหนือกว่าใคร ผ่านไปสักครู่เหออี้อี้ ก็เห็นเงาร่างของฉินมู่เข้าใกล้ขึ้นทุกทีและอดไม่ได้จะวาวุ่นนางขับเคลื่อนหินก้อนใหญ่อย่างร้อนใจ เพื่อจัดวางพยุหะใหม่ แต่ฉินมู่ก็ยังคงรุกคืบเข้ามาด้วยความเร็วอันคงที่ ที่เหออี้อี้ยืนอยู่นั้นเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองต้นไผ่และยังเป็นดวงตาของพยุหะในเมืองต้นไผ่ ฉินมู่อยู่ห่างออกไปเพียง50 วาและกระบวนพยุหะชั้นสุดท้ายก็อาจจะขัดขวางเขาไม่ได้ เหออี้อี้ก็กัดฟันเมืองต้นไผ่ก็เริ่มสั่นสะท้านวิชาพยุหะตรงหน้านางกระตุ้นเล้าการทำงาน มันกลายเป็นสภาวะพิฆาตพยุหะสังหารต่างๆเชื่อมโยงเข้าด้วยกันและพลังของมันเพิ่มพูนอย่างบ้าคลั่งไปหลายเท่าตัว เมื่อมันพุ่งตรงไปยังตำแหน่งยืนของเหออี้อี้นางกระตุ้นการทำงานของพยุหะไม้ตายสุดท้าย อันไม่สนมิตรและศัตรูไม่ว่าจะเป็นฉินมู่หรือนางทั้งคู่ถูกกลืนกินโดยพยุหะสังหาร ฐานะอาจารย์พยุหะแห่งแผ่นดินตะวันตกเหออี้อี้ได้สืบทอดเกียรติภูมิของตระกูลเหอและไม่อาจปล่อยให้ชื่อเสียงของตระกูลด่างพร้อยได้ ด้วยสูญเสียตำแหน่งอันดับหนึ่งวิชาพยุหะ ไม่ว่านางจะต้องตาย นางก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีของตระกูลเหอให้ได้ ฉินมู่สีหน้าก็แปรเปลี่ยน เขาเข้ามายังข้างกายเหออี้อี้ก่อนที่พยุหะสังหารจะมาถึงพวกเขา คว้าข้อมือนางด้วยมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งก็ยกพู่กันขึ้นตวัดวาดบนอากาศ เหออี้อี้ก็หลับตาลง เมื่อพยุหะสังหารเข้ามาถึงและกลืนกินพวกเขา แต่แล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้น นางลืมตาขึ้นมาพบว่าไม่ได้อยู่ในเมืองต้นไผ่อีกต่อไป ในทางตรงกันข้าม พวกเขาซ่อนอยู่ในส่วนลึกของขั้วมิติของเมือง แต่ทว่า เมื่อพยุหะสังหารกระเด็นขาดระเบิดออกมา มันก็เฉือนภาพวาดและพู่กันเข้าใส่พวกเขา โลกในภาพวาดที่พวกเขาอยู่ในตอนนั้นกำลังจะพังทลายและถล่ม สีหน้าเคร่งขรึมคู่การของฉินมู่เคลื่อนมาราวกับมังกรและอสรพิษเปลี่ยนไปด้วยความเปลี่ยนแปลงนับพันนับหมื่น ทันใดนั้นเหออี้อี้ก็รู้สึกถึงแรงฉุดที่ข้อมือ นางก็ถูกดึงเข้าไปในภาพวาดอีกภาพ พวกเขาพุ่งเข้าไปเหออี้ก็เห็นภูเขาและแม่น้ำงดงาม มีมวลดอกไม้ที่เบ่งบานอย่างน่าหลงใหล ทิวทัศน์ที่นี่ทำให้ผู้ชมดูเบิกบานสุลาใจ กันนั้น ในจังหวะถัดมาพายุหะสังหารของเมืองต้นไผ่ก็ถล่มเข้ามาในโลกแห่งนี้ พานุภาพทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างพวยพุ่งเข้าหาพวกเขา ท่านไม่ได้ใช้วิชาพยุหะเพื่อไขวิชาพยุหะของข้า เหออี้มองเข้าไปที่เด็กหนุ่มข้างกาย ต่อให้ท่านหลบหนีไปจากพยุหะสังหารของเมืองต้นไผ่ได้ ข้าก็ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ เจ้าเป็นอันดับสองในวิชาพยุหะ และข้าจะไม่สู้กับเจ้าแล้ว ตกลงไหม ฉินมู่ก็หัวเราะ และสาดหมึกออกไปราวกับบัณฑิตที่งมงายในตัวเอง วาดเขียนอักษรทั่วไปหมด ก่อนที่พยุหะสังหารร้ายกาจในที่สุดในเมืองต้นไผ่นั้น จะไม่สามารถทำลายโลกในภาพวาดได้ เขาก็พาเหออี้อี้เข้าไปยังโลกถัดไป ท้องฟ้าที่นั่นระยิบระยับราวกับทะเลดาว พวกมันเหมือนกับอัญมณีเปล่งประกายส่องสว่างแก่ความมืด ฉินมู่ก็พาเหออี้อี้ไปยังหมู่ดาวนั้น เริ่มต้นวิ่งไปท่ามกลางนภาประดับดาว ผู้การเขาไม่หยุดยั้งในชั่วขณะเลย และเขาก็วาดทางช้างเผือกไปด้วย ทางข้างหลังของพวกเขาคือวิชาพยุหะพิฆาตที่ลุกไล่เข้ามา แต่เขาไม่สนใจมันและกระโดดลงไปในแม่น้ำแห่งดวงดาว จากนั้นล่องลอยไปยังที่ไกลๆ ทางช้างเผือกไหลไปยังปลายน้ำ และฉินมู่ก็คว้าข้อมือเหออี้อี้อย่างหนาแน่นเพื่อป้องกันไม่ให้นางถูกกระแสดาวซัดกระจาย เมื่อนางสามารถย่างเท้าได้นางก็ยังคงเหม่อลอย นางเห็นฉินมู่สะบัดพู่กันไปรอบๆ ดึงนางให้แนบชิดเข้าไปขณะที่เขากระโจนขึ้นไปบนอาชาสวรรค์ที่เพิ่งวาดขึ้นใหม่ มันวิ่งตะบึงออกไปจากภาพวาดและกลายเป็นสสารจริง มันตะลุยพร้อมกับกระพือปีกเพิ่มความเร็ว และพวกเขาก็ออกจากพยุหะสังหารไปได้ค่อนข้างไกล ฉินมู่ก็ยกพู่กันขึ้นอีกครั้ง สาดหมึกเข้าไปมากมายตามใจคิด ประตูหนึ่งบานก็ปรากฏ เมื่อพวกเขาเปิดมัน แสงเจิดจ้าก็ส่องเข้ามา อาชาสวรรค์ก็พุ่งทะยานผ่านประตู เหออี้ก็ตกตะลึงเมื่อนางตระหนักว่าพวกเขาอยู่บนยอดเขานอกเมืองต้นไผ่ ฉินมู่คว้าข้อมือนาง พานางกระโดดลงจากอาชาสวรรค์ มันทะยาน ค่อนข้างจะสูง แล้วร้องหนึ่งทีก่อนจะแปรเปลี่ยนกลับเป็นหมึก จากที่ไกลๆผู้นำตระกูลมากมายแห่งตระกูลใหญ่ในเมืองต้นไผ่ก็รีบวิ่งเข้ามา ผู้เฒ่าคนหนึ่งกำลังจะกล่าวบางอย่าง แต่เหออี้อี้ก็ยิ้ม และกล่าวว่าข้าพ่ายแพ้ วิชาพยุหะของเจ้าและที่ฉินเป็นอันดับสองในโลกลาภตระกูลเหอของข้าและทุกๆคนในเมืองต้นไผ่จะติดตามเขาด้วยใจทั้งหมดของพวกเรา ฉินมู่ก็งงเข้าไปใหญ่ ในสายตาเหออี้อี้ร่องรอยอารมณ์ที่นุ่มนวลค่อยๆก่อตัวขึ้นมา ดวงตานางก็ประดุจน้ำใสในฤดูใบไม้ร่วง